Take into town. I went to uh, you, you know, your local shops. Really got a feel for what this place is about. Everybody really opened their arms to me. Uh, and uh, I, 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 I poured my heart and soul into this.
Felt and I'm not sure if he is regretting his decision at this point.
All right, wait, hold on. I, I see some art is what unicorn, you know, an American flag, and you all have applauded me a lot today, right? I mean, you guys saw a strange irony. You guys love irony, right? Don't be angry. It's okay.
Rough.
If you look, that's not even where Dover is. That's like where Red Bank is. You know? Right? Boo, Red Bank, right? Red Bank. Mister Mayor, I want to thank you for the twenty-five thousand. You give.
สวัสดีทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงโบนะคะโบหูอื้อมากตอนนี้เนี่ยนะ ไม่สบายนะคะ ไม่สบายนอนซมอยู่สามวันเลย สามวันจริงๆ เช้ากลางวันเย็น เช้ากลางวันเย็น สองวันแรกเนี่ยไม่ได้อาบน้ำเลยอะ เพิ่งจะอาบน้ำได้เมื่อเมื่อวาน แล้วก็วันนี้เนี่ย ดีที่ว่าน้ำเป็นน้ำร้อนไง ก็อาบน้ำสระผม สระผมวันเว้นวันนะคะ หูอื้อ ได้ยินเสียงตัวเองไม่ค่อยชัดเลย นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ เอาวางไว้ข้างตัวเลยนะ ว่าจะเล่าให้ฟัง ว่าเกิดอะไรขึ้น ปกติแล้วเนี่ย โบจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยจะเจ็บป่วยแบบนอนสมอ่ะ มิสเตอร์ไปหาแม่มานะคะ มิสเตอร์เขาหยุดงาน หยุดงานของเขาปกตินะ พอหยุดงานปุ๊บ ทางญาติก็โทรมาบอกว่าแม่ล้มเข้าโรงพยาบาล มิสเตอร์ก็หยุดต่ออีก ก็ไปเยี่ยมแม่ไปดูแลแม่นะคะ โบไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าเป็นห่วงน้องปักกี้กระทันหันหาคนดูไม่ทัน มิสเตอร์ก็เลยไปคนเดียว หนึ่งสัปดาห์กลับมาสภาพแบบไม่ไหว <laughs> มิสเตอร์ขับรถไม่ไหว โบก็ไปรับแล้วก็แบบง่วงนอนไง คืนที่ไปรับอะก็บอกเอออยู่ขับได้ไหมอะไอจะหลับเขาบอกไอขับไม่ได้ไอเวียนหัว โบก็ขับรถกลับมาบ้าน คืนนั้นมิสเตอร์ไข้ขึ้นจ้า ก็ไม่ได้แยกเตียงกันไง มิสเตอร์ไข้ขึ้นโบก็ดูแลเขาก็จับหัวให้กินยาอะไรอย่างเงี้ย ไข้ก็ไม่ลด วันรุ่งขึ้นมิสเตอร์บอกว่าไปเช็คโควิดกันดีกว่า มิสเตอร์ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ โบทฉีด โบทฉีดไปสองเข็ม มิสเตอร์ไม่ฉีดเลย ก็เลยพากันไปตรวจนะคะ โอ้โห แล้วรอไปรอ รอเช็คนี่ก็แบบ รอนานเป็นชั่วโมง เป็นชาติเลยอะ นึกถึงที่ไทยมากๆเลย อยู่ไทยทำอะไรก็สะดวกรวดเร็ว โบทบอกมิสเตอร์ว่า ถ้าเราไปอยู่ไทยเนี่ย สิ่งที่แตกต่างจากที่นี่ก็คือ เทคโนโลยีและอุปกรณ์อาจจะมีความแตกต่างความทันสมัยอย่างเงี้ยแต่ การบริการจะรวดเร็วนะคะ ตอนนี้สมองโบ๊ทอะคิดช้ามาก เวลาเราไม่ปกติอะเราจะเป็นอาการนี้โบ๊ทไม่ได้สอนภาษาอังกฤษเลยนะเนี่ย สองวัน สองวันใช่ไหมมีความรู้สึก มันหลายวันมากเลยอะเพราะปกติไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะคะโบ๊ทจะพยายาม ไม่ให้ตัวเองป่วยแต่เนี้ยมันอยู่ๆมันก็มาพึบเลยอะเออ ปีเตอร์ไปเช็ค ปรากฏว่า ผล เป็น positive จ้าปีเตอร์ติดโควิด ก็โอเค ไม่มียาไม่มีอะไรเขาก็มีให้ไปรับยาแก้ไอเฉยปีเตอร์ก็มีการไอ แล้วโบ๊ทก็ถามมิเตอร์ว่าถ้าเขาให้ you ฉีดวัคซีนจะฉีดไหมมิเตอร์ก็บอกไม่มิเตอร์จะปฏิเสธฉีดวัคซีนอยู่ดี โอเคมิเตอร์บอก you ฉีดวัคซีนแล้ว you ไม่ติดหรอก <laughs> มันก็ไปหอมเล่นเขาเหมือนเดิมนะ พอวันรุ่งขึ้น นั่นแหละจ้ะวันรุ่งขึ้นเอาเลยจ้ะโอ้โหบนนี่แบบไข้ขึ้นก็กินยาอัดยาแล้วก็นอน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 เลย นอนจนสุดท้าย มันไม่ไหวอ่ะมันมันแบบ ลุกก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็พยายามฝืนตัวเองนะลุกขึ้นมาต้มข้าวกับไข่ ให้มันมีให้มันมีอะไรกินบ้างมันจะได้มีแรงอยู่เงี้ยต้มข้าวกับไข่เช้าเย็นสองมื้อแล้วก็นอน นอนแบบไม่รู้เวล่ำเวลาเลยตื่นมาเอาหกโมงเย็น แล้วก็จะมีความร้อนความร้อนอยู่ในตัวตลอดเวลาแต่โบ๊ทเป็นคนที่ มีไข้นะแต่ตัวไม่ร้อนไง หมออ่ะเคย บอกว่าเคยเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเขาบอกว่าอันตรายเพราะว่าเป็นคนที่มีไข้ แต่ว่ามันไม่ออกที่ตัวไงมันจะมันจะอยู่ข้างในแต่ตัวเองอ่ะจะรู้สึกตัวจับจับตัวเนี้ยตัวจะเย็นนะแต่ว่ามันมีความร้อนอยู่ข้างในมันวูบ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 อ่ะอันนี้อันตรายนะถ้าใครเป็นแบบนี้นะสังเกตตัวเองด้วยนะ อ่ะสรุปสองคน ไม่มีใครดูแลใครแล้วจ้าตอนเนี้ย <laughs> ไม่สามารถเลยตัวใครตัวมันจ้าพีเตอร์ก็ต้องออกไป ที่ เขาเรียกอะไรดีล่ะภาษาอังกฤษเขาเรียก medical center ของบริษัทนะคะเป็นเหมือนศูนย์สุขภาพเพื่อยืนยันว่าเออ ยังไปทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นวันศุกร์อันนั้นเป็นวันศุกร์เหมือนแบบเจ้านายเขาว่าเขาบอกจะให้ไปทำงานไงแต่ว่ามิเตอร์ยังไม่หายดีพวกก็บอกเออ you ขับรถไหวไหมอ่ะ I ไม่ไหว <laughs> I ไปไม่ได้เขาบอกเออเขาขับได้เขาก็เลยขับไปเขาคนเดียวอะนะเขาก็ไปไม่นานประมาณชั่วโมงนึงเขาก็กลับมาเรียบร้อย โบก็หมดสภาพนอนคราวนี้โบนอนจากที่นอนเตียงข้างบนด้วยกันไม่นอนแล้วจ้ะโบนอนกองอยู่หน้าทีวีเลยสองคืนคืนแรกนอนที่นอนคืนหลังจากนั้นอีกสองคืนนอน ที่หน้าทีวีเลยก็ซมอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็กลางคืนมันนอนหลับไม่สบายเลยมันไอด้วยแล้วก็ ร้อนร้อนวูบวูบด้วยอ่ะ มันไม่ได้เป็นอาการแบบ ไม่รับรู้รสไม่เป็นนะแล้วก็ปวดเมื่อยอ่ะปวดเมื่อยมันเป็นเหมือนกับเป็นไข้หวัดอ่ะแล้วก็เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยหูอื้อเวียนหัวนี่ก็ยังเป็นมึนๆเหมือนคนเหมือนคนมึนๆเมาๆโดนโดนมอมยาอะไรประมาณนี้ไหมนี่ดูจากในหนังนะไม่เคยเป็นนะเอออาการมึนๆเหมือนแบบสลึมสลือมีเพื่อนที่เขาปรึกษา เรื่อง หาคู่สายฝออ่ะเพราะว่ามีทำช่องเรื่องหาคู่สายฝอด้วยนะ ตอบคำถามอะไรเขาไม่ได้เลยจ้าคิดไม่ได้คิดไม่ออก ก็ต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งมีสติอ่ะก็หาหาข้อมูลส่งเข้าไปแล้วก็นอนต่อเงี้ย ส่วนสอนหนังสือนี่ไม่ได้เลยนั่งไม่ได้มานั่งอันนี้อันนี้โอเคแล้วนะอันนี้กินข้าวเสร็จเออให้ดูตอนต้น ตอนต้น วิดีโอไงตอนต้นวิดีโออ่ะ อยากกิน อยากกินอะไรที่ทำให้รสชาติแซ่บๆนะ ก็เลยสั่งอาหารไทยส้มตำกับ ผัดไทยแล้วก็สั่งเป็ดทอดมาให้มิสเตอร์ดีนะมิสเตอร์บอกเป็ดทอดอร่อยแต่ส้มตำนี่นะ โอ้โหนึกว่าน้ำปลาหกอ่ะ แล้วก็ผัดไทยก็เค็มอ่ะ ไม่ไหวโป๊เอา ส้มตำไปล้างเทน้ำทิ้งแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยกินเฉยๆหรือจืดๆยังรสดีกว่าอีกอ่ะจะได้เรียกให้ มีความรู้สึก อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆเงี้ยขึ้นมาบ้างไม่ได้เรื่องเลยเขาน่าจะเปลี่ยนพ่อครัวอยู่เรื่อยๆมั้งไอ้รสอาหารเนี่ย เปลี่ยนไปตลอดเลยอ่ะไม่คงที่เลยอ่ะ <laughs> บ่นเรื่องอาหารให้ฟังอีกเออแล้วอาการที่วัดเป็นอีกก็คือ มีเสมหะมีน้ำมูกหูอื้อนะแค่เนี้ยที่เป็นส่วนเรื่อง ไอ อาการแน่นหน้าอกอะไรงี้ไม่เป็นนะเพราะก็กลัวว่าเอ๊ะที่เขาบอกมันลงปอดอย่างเงี้ย คือพดคิดว่าที่มิสเตอร์เขาได้มาเนี่ยมันเป็นแค่ มีเชื้อติดมาเฉยๆไงแต่ก็ไม่ได้เยอะนะเพราะอย่างของมิสเตอร์เองเนี่ยมิสเตอร์ก็จะมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็ไข้ขึ้นมิสเตอร์นี่ไข้ขึ้นอยู่ สองสาม วันคือเขาเป็นก่อนอ่ะแล้วหลังจากนั้นโบก็เป็นก็ไข้ขึ้นเหมือนกันโอ้โหแต่ไข้นี่มันมาแบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะมันสูงจริงๆเป็นแบบสองวัน เต็มๆแบบตัวร้อนตลอดเลยกินยาเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นคือนับชั่วโมงกินเลยอะ กินยาลดไข้อะแล้วก็เจ็บคอ เพราะเนี่ยเจ็บคอนึกถึงยาแก้อักเสบที่ไทยเลยที่นี่เนี่ยยาแก้อักเสบไปซื้อเองไม่มีไงต้องไปหาหมอแล้วให้หมอสั่งทีนี้ถ้าไปหาหมอไปนั่งรอหมอก็จะได้ตรวจอีกโอ้ยเนิ่นนานก็เลย เดี๋ยวก็หายแต่ตอนนี้มีแรงแล้วไงนอนสามวันสามคืนเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวว่ะนอนเยอะขนาดนี้ไม่ไหวจริงๆมีมีความรู้สึกว่ามันยาวนานมากเลยอ่ะมีความรู้สึกมันยาวนานจริงๆเลยอ่ะนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะใครที่ ดูแลรักษาตัวเองอย่างดีอยู่แล้วอ่ะ ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆนะถ้าใครที่ไม่เคยดูแลรักษาตัวเองเลยก็ดูแลรักษาตัวเองนะขนาดโค้ชเองเนี่ยดูแลตัวเองตลอดเลยนะเป็นนิดเป็นหน่อยนี่ไม่ได้แล้วอะแล้วมันก็เป็นขึ้นมาจะมีคนเป็นอยู่ในบ้านเนาะมันก็อยู่ด้วยกันหายใจด้วยกันนะมันก็เป็นขึ้นมาได้อะนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะไปแล้วบ๊ายบายเริ่มเมาเริ่มเมา เริ่มเวียนหัวแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ